ต่อหน้าใหญ่ก่านั่งต่อหน้าโทโอมโศกก่าเดินตามทางก่าเยืนรักรคำา,าสั่ง่าเดินฟังตัวว่างกว่าวางจอง ไหว้ค de ุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณาและคีณสี่ขายหว้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาและคุณพี่ขาไว้คุณแม่ค่ะรับไห้องค่ะ